สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้เสนอเรื่องเด็กพิเศษ เด็กพิเศษคือเด็กที่ต้องการความดูแลช่วยเหลือเป็นพิเศษซึ่งเรียกย่อมาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นเด็กพิเศษในที่สุดคำนี้มีความหมายกว้างครอบคลุมเด็กที่มีความบกพร่องหรือพิการทุกกลุ่มปัญหาเด็กที่เป็นอัจฉริยะหรือมีความสามารถพิเศษเฉพาะด้านรวมถึงเด็กยากจนหรือด้อยโอกาสทางการศึกษาด้วยแต่ในปัจจุบันเมื่อพูดถึงเด็กพิเศษมักนึกถึงกลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องด้านสติปัญญาบกพร่องด้านการเรียนรู้และออทิสติกเป็นหลัก ในการพัฒนาเด็กพิเศษจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการดูแลช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเด็กเองเรื่องของเด็กพิเศษไม่ใช่ภาระหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความรับผิดชอบของสังคมที่จะต้องดูแลและให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองคุณหมอคุณครูเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมชั้นองค์กรท้องถิ่นอาสาสมัครหน่วยงานของรัฐองค์กรเอกชนสมาคมมูลนิธิต่างๆล้วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นถ้ามีการรวมตัวกันพัฒนาเป็นเครือข่ายสร้างปัญญาเพื่อพัฒนาเด็กพิเศษมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมีกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเด็กพิเศษได้ไม่ยาก ผู้ปกครองมีบทบาทสำคัญที่สุดเพราะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กตลอดเวลาแต่การมีลูกเป็นเด็กพิเศษไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบกภาระความรับผิดชอบไว้แต่เพียงลำพังผู้เดียวผู้คนในสังคมรอบข้างก็ควรมีส่วนร่วมในการแบ่งเบาภาระให้กำลังใจและหยิบยื่นโอกาสต่างๆเพื่อเอื้อต่อการที่เด็กจะสามารถพัฒนาต่อไปได้จนเต็มศักยภาพ แต่จะอย่างไรก็ตามผู้ปกครองก็ควรเรียนรู้และทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับเด็กพิเศษรู้แนวทางการช่วยเหลือที่เหมาะสมถูกต้องไม่ใช่นึกคิดเอาเองว่าอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรเพราะชีวิตไม่ใช่การเล่นเกมที่พลาดโอกาสไปแล้วจะย้อนกลับมาเริ่มต้นแก้ไขใหม่ได้ คุณหมอที่ดูแลก็สำคัญเช่นกันเพราะเป็นคนที่วินิจฉัยบอกว่าเด็กเป็นอะไรควรช่วยเหลือในแนวทางไหนและเมื่อช่วยเหลือแล้วเด็กมีการพัฒนาก้าวหน้าหรือไม่ถ้าไม่ก้าวหน้าจะทำอย่างไรถ้าก้าวหน้าแล้วจะต่อยอดอย่างไรรวมถึงทีมงานต่างๆด้านสาธารณสุขที่ดูแลเด็กพิเศษด้วยที่คอยเป็นผู้ฝึกฝนแนะนำและให้ข้อมูลต่างๆกับผู้ปกครองตามความเชี่ยวชาญของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยา พยาบาล นักกิจกรรมบำบัด นักกายภาพบำบัด นักแก้ไขการพูด และอื่นๆ คุณครูก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะเป็นผู้สอนให้เด็กสามารถเรียนรู้เข้าใจในวิชาความรู้แขนงต่างๆ และเรียนรู้ทักษะชีวิตอีกด้วย ครูที่สอนเด็กที่มีความบกพร่องให้สามารถรู้เรื่องได้ นับเป็นครูที่เก่ง มีความสามารถสูง สามารถสร้างและพัฒนาคนให้เป็นคนได้จริงๆ ถ้ามีครูการศึกษาพิเศษในโรงเรียน ก็สามารถช่วยเหลือเด็กได้รวดเร็วเต็มที่ เพราะเรียนจบมาโดยตรงด้านนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหา เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ เพียงเรียนรู้และเข้าใจปัญหาเด็กมากขึ้น รู้ว่าเด็กมีจุดเด่นและจุดด้อยอะไร ก็สามารถสอนได้แล้ว ถ้าอะไรที่ดูหนักหนาเกินไป ก็ส่งมาไปให้คุณหมอช่วยเหลืออีกทาง เพราะว่าถ้ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยดูแล เด็กก็โตเสร็จแล้ว ทุกวันที่ผ่านไปเด็กโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับโอกาสที่สูญเสียไป ถ้าเขาไม่ได้รับการดูแลช่วยเหลือเต็มที่ ครู หมอ พ่อแม่ เป็นเสมือนเสาเข็มแห่งปัญญาสำหรับการพัฒนาเด็กพิเศษเลยก็ว่าได้ ถ้าขาดเสาใดเสาหนึ่งไป เด็กก็จะเซล้มลง หรือไม่มีโอกาสได้ลุกขึ้นยืนเสียด้วยซ้ำ ถ้ามีเสาไหนสั่นคลอน เด็กก็เกิดความไม่มั่นคง และพัฒนาได้ไม่เต็มที่ เพื่อนบ้านใช่อื่นไกล ใช่ว่าจะไม่เกี่ยวข้อง มีความสำคัญมาก เป็นคนที่สามารถสอนให้เด็กรู้จักความหลากหลาย ความแตกต่าง รู้จักว่าในสังคมไม่ใช่มีแค่ตัวเด็กและครอบครัวเท่านั้น แต่ยังมีผู้อื่นมากมายที่เด็กต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เพื่อนบ้านสามารถช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ คอยสอดส่องดูแลด้านความปลอดภัย เมื่อเด็กมาเล่นนอกบ้าน เพื่อให้เด็กมีโอกาสออกมาเรียนรู้นอกบ้านมากขึ้น บางครั้งเด็กอาจร้องส่งเสียงดัง ก่อความรำคาญให้ ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด บางเรื่องอยู่นอกเหนือการควบคุม เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว ก็จะไม่ทำให้โกรธหรือหงุดหงิดรำคาญใจ ถ้าเป็นร้านค้าขายของก็สามารถสอนให้เด็กเรียนรู้การมาซื้อของ จ่ายเงิน ทอนเงินได้ ให้เด็กเรียนรู้เข้าใจสิ่งต่างๆ ว่าอะไรเรียกว่าอะไรก็เป็นการช่วยสอนเด็กเพิ่มอีกทาง เพื่อนร่วมชั้นเรียนยิ่งสำคัญมาก ถ้ามีบัดดีหรือคู่หูคอยประกบ แนะนำและพาเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษไปเล่นด้วย ไปทานข้าวด้วย ก็จะยิ่งทำให้เด็กพัฒนาได้เร็ว องค์กรท้องถิ่นก็ยิ่งสำคัญ ที่จะสามารถกำหนดทิศทางของชุมชน ให้เอื้อต่อการพัฒนาเด็กพิเศษได้ทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องข้างต้นสามารถทำหน้าที่ในการดูแลเด็กพิเศษได้เต็มที่มากที่สุด สามารถสนับสนุนงบประมาณและจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อการพัฒนาเด็กพิเศษ เพราะการพัฒนาคนเป็นรากฐานของการพัฒนาทุกสิ่ง เมื่อเด็กพิเศษได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เขาก็จะไม่เป็นภาระต่อชุมชนและสังคมด้วยเช่นกัน อาสาสมัครหน่วยงานของรัฐ องค์กรเอกชน สมาคม มูลนิธิต่างๆ ล้วนเป็นฟันเฟืองที่ขาดไม่ได้ในระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กพิเศษ เพราะจะเป็นผู้ประสานงานที่ดี เป็นผู้เผยแพร่ข้อมูล กระจายข่าวสารที่ดี และเป็นผู้สร้างความตระหนักรู้ให้สังคม เข้าใจเด็กพิเศษเพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนในเครือข่าย สร้างปัญญาเพื่อพัฒนาเด็กพิเศษ มีความสำคัญมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเสาหลักหรือผู้สนับสนุนล้วนสำคัญทั้งสิ้น ค้นหาบทบาทของตนเอง และเข้าไปดูแลช่วยเหลือเด็กพิเศษกันเถอะ อย่าเป็นผู้เฝ้ามองอยู่ห่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ happyhomeclinic.com